ผมเป็นกรดไหลย้อน เป็นมาได้เกือบๆ ปีแล้ว แสบแสบตรงที่หน้าอก กินขวดหนึ่ง 2 วัน พอกินมานานๆ รู้สึกว่าชอบ โดยไม่คิดเหมือนกันว่าน้ำ LIMGAR เนี่ยมันจะทำให้โรคของผมนี่หาย พอกินบ่อยๆ เฮ้ย อาการของกรดไหลย้อนนี่รู้สึกว่ามันจะหายเลยนะ กินอาทิตย์หนึ่งประมาณ 3 ขวด กิน 2 วันต่อ 1 ขวด กินเป็นประจำ ช่วง 2 ทุ่มก่อนที่จะนอนนี่ผมกิน LIMGAR กินของมันๆ ของปิ้งย่างนี่ก็บรรเทาไขมันให้มันละลายครับผม จากทำงานแล้วก็สอนเนี่ยบางทีนี่รู้สึกว่าเหนื่อยล้า ผมก็เลยไปกินน้ำเนี่ย ก็หลังจากนั้นไม่ค่อยมีความรู้สึกเหนื่อยแล้ว เวลาง่วง เช่นกัน เวลาขับรถตอนช่วงเดินทางไกลๆ เนี่ย ผมก็มักจะพานี้ตลอด สักขวด 2 ขวด เพื่อบรรเทาอาการง่วงนอน ถ้าคิดว่าเรามีโรคประจำตัว หรือว่ากรดไหลย้อนที่ผมเคยประสบ เราไม่ต้องเสียดายเลยครับผม เพราะว่าน้ำเนี่ยมันไม่มีผลกระทบใดๆ เหมือนกับเราดื่มน้ำปกติ เหมือนกับเราดื่มน้ำผึ้งปกติ เหมือนกับเราดื่มน้ำผลไม้ปกติ แต่ว่าน้ำ LIMGAR เนี่ยมันมีส่วนผสมที่บรรเทาอาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรดไหลย้อนที่ผมเคยมีตอนนี้หายเรียบๆ เพื่อนๆ ที่ต้องการอยากจะหายาเพื่อรักษากรดไหลย้อนเนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อ LIMGAR ดีกว่าครับผม